สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่พรจากคลับนมแม่กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ แม่พรคลับนมแม่นะคะ คุณแม่ลูกสองที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ล้วน 100% ไม่พึ่งนมผงเลยนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้กับแม่ๆหลายๆคนนะคะ ได้นำไปปรับใช้นะคะ แล้วก็เป็นแนวทางเป็นกำลังใจในการที่จะไปในเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ฟังเพลงเพลินๆก่อนนะ อย่าเครียดนะคะคุณแม่ เลี้ยงลูกก็เหนื่อยพอแล้ว ทำงานก็เหนื่อยอีก นอนแทบไม่ได้นอน กินแทบไม่ได้กิน ขนาดจะเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัว ยังมีเจ้าตัวเล็กไปเกาะอยู่ที่ประตู หรือบางครั้งต้องอุ้มไปนั่งด้วยเลย เพราะฉะนั้น <laughs> ยิ้มเข้าไว้ มีความสุขเข้าไว้นะคะ การทำหน้าที่แม่ไม่ง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ยากนะคะ เกินความสามารถของผู้หญิงอย่างเราแน่นอนค่ะ ขอให้เป็นแม่ด้วยความสุข เพราะว่ามีผู้หญิงหลายคนที่ไม่มีโอกาสได้เป็นแม่เหมือนเรานะคะ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสได้เป็นแม่คน <laughs> ก็ต้องภูมิใจในตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเนาะ ยิ้มเข้าไว้ ยิ้มเข้าไว้คุณแม่ ไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง หัวข้อวันนี้ เอาเลยไหม เอาเลยเนาะ หัวข้อวันนี้คือ ทำไมแม่ลูกอ่อนถึงขี้ลืม ใครเป็นแบบนี้บ้าง ยกมือเลยนะคะ คิดว่าหลายๆคนเป็นแบบนี้นะ บางคนอาจจะเกิดข้อกังวลว่า เฮ้ย ทำไมขี้ลืมขนาดนี้เนี่ย หลังคลอดเนี่ย มันจะปกติหรือเปล่า หรือมันเป็นเพราะเราคนเดียวที่เป็นแบบนี้ เดี๋ยววันนี้มาหาคำตอบกันนะ โอเค หยุดเพลงไว้ก่อนนะคะ พี่พรจะเล่าให้ฟังว่า คุณแม่ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เมื่อหลังคลอดช่วงที่ลูกอ่อนให้นมลูกอะไรเงี้ย 100% นะคะ จะมีภาวะ ขี้ลืม หรือว่าเขาเรียกว่าภาวะความจำเสื่อมหลังคลอดนั่นเองนะคะ โอ้ ฟังดูแบบดูงงๆ ดูแบบเฮ้ย มันเป็นภาวะเลยเหรอ ใช่ค่ะแม่ ผู้หญิงเกือบทุกคนนะคะ ที่เป็นคุณแม่เลี้ยงลูก คุณแม่ให้นมอะไรเงี้ย จะเจอภาวะนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ต้องตกใจว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงขี้ลืม ลืมหน้าที่ของตัวเอง ลืมแม้กระทั่งว่าลืมกินข้าว ลืมอาบน้ำ ลืมไม่ได้ใส่เสื้อใน ลืมไปหมดนะคะ ขนาดเรื่องของตัวเองยังลืมขนาดนี้ ไม่ต้องกังวลเลยว่าเรื่องของคนอื่นต้องลืมแน่นอน โดยเฉพาะเรื่องหน้าที่ที่ตัวเองต้องทำ คุณพ่อของลูกต้องเข้าใจคุณแม่นะ ถ้าคุณแม่อาจจะบกพร่องในหน้าที่ไปบ้างนะคะ ต้องเข้าใจเนาะ เหมือนที่พี่พรบอกค่ะ เขาเรียกว่าภาวะความจำบกพร่องหลังคลอดนะคะ ภาวะความจำบกพร่องหลังคลอดเนี่ย มันเกิดขึ้นได้กับคุณแม่ทุกคนเลยนะคะ หลังคลอดช่วงให้นมลูกเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ากระบวนการในเรื่องของการจำของคนเราเนี่ยมันมี3ส่วน ให้เรานึกถึงสมมุติว่าสมองของเราเนี่ยนะเป็นคอมพิวเตอร์1เครื่องนะคะ มันจะมี3ขั้นตอนก็คือ1คือการนำเข้าข้อมูลหรือว่าการนำเข้ารหัสนั่นเองนะคะ2คือการจัดเก็บแล้วก็3คือการเรียกความจำเรียกข้อมูลออกมานะคะกระบวนการที่1การนำเข้าข้อมูลก็เหมือนกับว่าเราพิมพ์งานพิมพ์ข้อความพิมพ์เนื้อหาในหนังสืออะไรเงี้ยพิมพ์เสร็จนะคะนี่คือข้อที่1คือเนื้อหาสาระหรือว่าการนำเข้าตัวที่2คือการ memory หรือว่าการจัดเก็บนะคะจัดเก็บก็เหมือนว่าเรา save ข้อมูลนั้นเนี่ยลงไปในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ save ข้อมูลที่เราพิมพ์เมื่อกี้ save เข้าไปนะคะแล้วก็กระบวนการที่3คือเราดึงข้อมูลที่เรา save ลงไปแล้วเนี่ยกลับมาใช้นี่คือกระบวนการจำ3กระบวนการนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วคุณแม่เนี่ย ที่เป็นคุณแม่ให้นมคุณแม่หลังคลอดเนี่ยจะถูกรบกวนในขั้นแรกก็คือขั้นของการพิมพ์ข้อความพิมพ์ข้อมูลลงไปเนี่ยนะคะขั้นนั้นนะคะมันมีสาเหตุว่าทำไมคุณแม่ถึงโดนรบกวนในส่วนของกระบวนการนี้นะคะทำให้คุณแม่ลืมโน่นลืมนี่ลืมนั่นลืมจนแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยนะคะสาเหตุอันที่1เลยนะคะเพราะว่า คุณแม่เนี่ยมีสัญชาตญาณของความเป็นแม่มีฮอร์โมนตัวหนึ่งนะคะเป็นฮอร์โมนเลยนะที่เป็นสัญชาตญาณของความเป็นแม่คือคุณแม่จะใจจดใจจ่อกับเฉพาะเรื่องของลูกเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ลองสังเกตดูว่าเวลาลูกหลับและคุณแม่หลับด้วยเนี่ยพอลูกพลิกตัวเอ๊ะนิดนึงคุณแม่ดีดตัวขึ้นมาเลยนั่นคือสัญชาตญาณซึ่งคุณแม่จะไวมากๆในเรื่องของลูกนะคะแล้วทำให้คุณแม่เนี่ยไม่สนใจอย่างอื่นนะคะคือโลกทั้งโลกหลังจากที่เราคลอดลูกออกมาเนี่ยลูกของเราเนี่ยนะน่ารักน่ารักเนี่ยนะคุณแม่ก็จะโฟกัสอยู่แต่เรื่องลูกซะส่วนใหญ่เกือบ 100% นะคะโดยที่ไม่สนใจเรื่องอื่นเลยทำให้คุณแม่ลืมในเรื่องต่างๆที่ไม่ใช่เรื่องลูกนะคือโฟกัสเรื่องลูกอย่างเดียวนะคะนี่คือสาเหตุที่1สาเหตุที่2คือคุณแม่ที่เป็นแม่ลูกอ่อนถ้าไม่ได้มีพี่เลี้ยงเนี่ยนะคะร้อยทั้งร้อยเกิดภาวะการอดนอนแน่นอนนะคะเพราะว่า จะต้องตื่นมาให้นมลูกจะต้องตื่นมาเปลี่ยนแพมเพิร์สจะต้องตื่นมาชงนมสำหรับแม่นมผงนะหรือว่าต้องตื่นมาให้ลูกเข้าเต้าหรือว่าต้องตื่นมาปั๊มนมอะไรอย่างเงี้ย การอดนอนเป็นภาวะอย่างหนึ่งทำให้คุณแม่เกิดความอ่อนล้าสมองเราล้านะคะคือเราดูแลลูกแบบแทบจะ24ชั่วโมงอะแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยจนทำให้ความจำในสมองของเราเกิดความบกพร่องไปได้นะคะซึ่งมันเป็นเรื่องของร่างกายนะคะร่างกายคือมันใช้งานหนักเกินไปจนทำให้ตรงเนี้ยตรงสมองเนี่ยมันบกพร่องไปนะคะสาเหตุที่2เนาะแล้วก็สาเหตุที่3ในช่วงที่คุณแม่ให้นมลูกเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเข้าเต้าหรือว่าให้ลูกดูดขวดหรือแม้กระทั่งนมผงเขาแล้วแต่เนี่ยคุณแม่จะรู้สึกแบบเพลิน เพลินกับการให้ลูกกินนม เราสังเกตไหมว่าเวลาเราเห็นลูกดูดนมจุ๊บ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 แล้วแบบลูกเคลิ้มหลับไปแล้วเรารู้สึกเรามีความสุขมาก กับการที่ให้ลูกดูดนมและหลับ โดยเฉพาะที่เป็นคุณแม่ให้นมแบบว่าให้ลูกดูดนมตัวเองเนี่ยนะ เราจะมีความสุขมากคุณแม่เขาเรียกว่ามันจะเป็นฮอร์โมนความสุขอะที่มันผลิตออกมาทำให้คุณแม่รู้สึกเคลิ้มเคลิ้มแบบว่ารู้สึกเบลอๆรู้สึกฟินไปกับการกินนมดูดนมของลูก คือมันมีความสุข จนรู้สึกว่าตัวเองแบบไม่ค่อยสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว คือจะไปโฟกัสอยู่ตรงที่ลูกดูดนมอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่คือสาเหตุที่3นะ แล้วก็สาเหตุที่4ก็คือ มันเป็นกลไกการรับมือกับความเจ็บปวดของร่างกายของคุณแม่ นั่นก็คือหมายถึงว่าความเจ็บปวดหลังคลอด ไม่ว่าจะเป็นเจ็บแผล คลอดธรรมชาติ หรือเจ็บแผลจากการผ่าคลอด หรือเจ็บหลังจากการโดนบล็อกหลัง หรือเจ็บปวดอะไรลงแล้วแต่ในเรื่องของร่างกาย มันทำให้เกิดการสูญเสียความจำได้นะคะ นี่คือสาเหตุหลักๆ4สาเหตุที่ทำให้คุณแม่ มีความจำบกพร่องไปในชั่วขณะนะคะ ขณะที่ให้นมลูกขณะที่เป็นคุณแม่ลูกอ่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ปกติมากคุณแม่ห้ามเครียด คุณแม่ห้ามโทษตัวเอง คุณแม่ห้ามแบบว่ากังวลอะไรเลยนะ มันเป็นปกติค่ะ ซึ่งมันสามารถเกิดขึ้นได้และมันสามารถหายเองได้เมื่อลูกเราโตขึ้น ร่างกายของเราก็จะปรับตัวเราได้พักผ่อนมากขึ้น เราได้แบบวางใจมากขึ้นว่าลูกเราปลอดภัย เราได้มีกิจกรรมอื่นทำมากขึ้น เหตุการณ์แบบนี้สถานการณ์ความจำแบบเสื่อมชั่วคราวแบบเนี้ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณแม่ไม่ต้องกังวลเนาะทีนี้ ในช่วงที่ เกิดภาวะความจำบกพร่องหลังคลอดตรงเนี้ยช่วงที่ยังให้นมอยู่หรือว่าช่วงที่ยังแบบเลี้ยงลูกอยู่เนี่ยจะแก้ยังไงดีเพื่อป้องกันแล้วก็แก้ไข ในเรื่องของความจำเนี่ยเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยหนึ่งเลยก็คือให้คุณแม่ใช้วิธีการจด ถ่ายรูปไว้ บันทึกไว้ บันทึกเสียงไว้ บันทึกเขียนในกระดาษหรือว่าอะไรแล้วก็แล้วแต่ที่คุณแม่สามารถเห็นแล้วก็จำได้นึกขึ้นออกว่าโอ้วันนี้ฉันต้องไปฉีดยาเอ๊ะวันนี้ต้องพาลูกไปฉีดวัคซีนเอ๊ะวันนี้ต้อง กินยาเอ๊ะตอนเย็นต้องทำอะไร1 2 3 4คุณแม่จดไว้นะคะถ่ายรูปไว้ก็ได้บันทึกเสียงไว้ก็ได้อะไรก็แล้วแต่ที่ช่วยเตือนความจำนะคะ2ก็คือเวลาจะทำกิจกรรมอะไรให้คุณแม่ตั้งสติดีๆนะตั้งสติดีๆทำกับข้าวก็ตั้งสติดีๆว่าเรากำลังใช้มีดหั่นอยู่ไม่งั้นเราเบลอไปคิดถึงเรื่องลูกว่าลูกจะตื่นหรือยังลูกจะแบบว่าอะไรบ้างอะไรเงี้ยอาจจะมีดบาดได้ถ้าไม่มีสติเนาะ <laughs> ฝึกสมาธิอะค่ะถ้าพอจะมีเวลาคุณแม่ให้พยายามนั่งสมาธิทุกวันนะคะวันหนึ่งสัก5นาที10นาทีก็ยังดีนะคะเป็นการฝึกสติของเราให้มันสามารถแบบว่าควบคุมได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็ที่3อันนี้สำคัญมากเลยนะคะคือคุณพ่อของลูกหรือว่าคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าคนในครอบครัวนะคะต้อง เห็นใจแล้วก็เข้าใจคุณแม่ด้วยนะคะ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้กับคุณแม่ทุกคนไม่ใช่ความผิดของคุณแม่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นกำลังใจจากคนในครอบครัวจะช่วยให้คุณแม่สามารถผ่านพ้นช่วงเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะลูกเขาจะได้รับภูมิคุ้มกัน ได้รับความอบอุ่น ได้รับความรัก และสิ่งนี้จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิตนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่สั้นๆเอง คุณแม่อย่าปล่อยช่วงเวลาเหล่านี้ให้เลยไปนะคะ ไม่สามารถย้อนกลับมาได้แล้วนะคะ อย่าลืมว่ามีผู้หญิงอีกหลายคนที่ไม่ได้มีโอกาสเป็นแม่ เพราะฉะนั้นเราเป็นแม่แล้วทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด ตามกำลังของเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะทำด้วยความสุขนะคะ และช่วงเวลาเดี๋ยวนี้มันจะอยู่ในใจของเราและอยู่ในใจของลูกตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับฟังนะคะ ถ้ามีสิ่งใดที่จะปรึกษานะคะ สามารถทักมาได้ที่เพจคลับนมแม่บายแม่พรนะคะ หรือว่า YouTube ได้นะคะ สามารถไปติดตามเคล็ดลับดีๆได้ที่คลับนมแม่นะคะ พี่พรจะใส่ไว้ในลิงก์ข้างใต้นี้นะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สามารถทักมาถามพี่พรได้เลยนะคะ ยินดีแนะนำแล้วก็ยินดีที่จะแบ่งปันประสบการณ์นะคะ จากแม่พรคลับนมแม่ คุณแม่ลูกสองที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ 100% นะวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย เอ๊ะ ลืมหรือยังว่าต้องทำอะไร ตึงๆ ไปปั๊มนมให้ลูกกันค่ะ <laughs> ก่อนกลับบ้าน ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ